สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เรากลับมาเล่นเกมกันอีกแล้วกับ Roblox แต่ทุกคนรู้ไหม ทุกคนรู้ไหม map ที่เราเล่นตอนนี้มันปิดไปแล้ว มันปิดไปแล้ว มันปิดไปแล้วทุกคนไปเล่นเกมหน่อยใน map นี้ไปหาแบบ Skibidi Cameraman แต่ทำไมฟ้าช่างโหดร้ายปิดของเราแม่งทำไม แต่ไม่เป็นไรเพราะเรา ไปเจอ map ใหม่มา นั่นก็คือ map SkibiVerse เป็น map ที่แบบคล้ายๆกันก็คือแบบมันจะหาเหมือนกันเห็นแล้วก็เปิดเลย เกมเนี้ยมันเหมือนเลยนะทุกคนมันเหมือนกับเกมนู้นแต่ว่าแค่ว่า map มันจะกว้างกว่า หายากนิดนึงมันอาจจะต้องทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ย แต่บอกเลยว่าโอ้โห ทุกคนดูทุกคนดู สวยมากก็คือแบบมันสวยมากทุกคน นี่ไงเขาก็จะให้เลือกว่าฉันคือฮีโร่คือฮีโร่อ๋อแปลงร่างเป็นฮีโร่ตาดาน แปลงร่างเป็น Cameraman ก่อนจะเล่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ฮะหลงหงส์เองด้วยจ้ะ อ๋อนี่คือที่เปลี่ยนทีมใช่ไหมไหนลองดูดิเบิร์ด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  อ๋อนี่ไง เราก็จะเปลี่ยนเป็น Skibidi เลยอ๋อมากดปุ่ม E ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อเปลี่ยนสวัสดีครับผมคือ Skibidi Toilet ครับผม งั้นเรากลับมาเป็นฮีโร่ดีกว่าเพราะวันนี้เรามีภารกิจตามหา ตัวละครตัวหนึ่งโอ้โหตอนแปลงร่างคือโคตรเท่แต่ว่าทุกคนแบบเนี้ยดูดิอุ้ยทะลุทะลุรายละเอียดเขาดีเวอร์ทุกคนดู สูตรเป็นสูตรคือสวยเวอร์ดู texture ความเก่าความแก่ ความฝุ่นเกาะนิดหน่อยดูแสงข้างนอกดูแสงข้างนอกโอ้โหแสงพระอาทิตย์เป็นแสงพระอาทิตย์คือเดินช้าอยู่นะเราจะมาตามหานี่เลยตัวละครตัวนี้เรียกว่าลำโพงสไตเดอร์ปลดล็อกก่อนยังใช้ไม่ได้คือมันจะเหมือนเกมนั้นเลยก็คือว่าเราสามารถแบบพอเราหาเจอใช่ไหมเราสามารถแปลงตัวตัวนั้นได้และวันนี้ภารกิจของพี่อาหลงก็คือหาเจ้า Speaker Strider และแปลงร่างกัน หวานเจี๊ยบเลยทีนี้นี่ไงเราจะหาตัวนี้เราจะมาตามหา Speaker Strider เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าหาง่ายหาง่ายเราเลยจะทำโอเคเราต้องมารับกดรับ quest ใช่ไหมพอกดรับ quest นี่ไงมันก็จะขึ้นมาว่า Speaker Strider รู้สึกไม่เหมือนเดิมเมื่อเขาไม่มีเสียงเพลงคือมันไม่มีเสียงเพลงของเขาอ่ะมันเลยแบบรู้สึกไม่เหมือนเดิมอ่ะ งาน quest ที่เราต้องทำนะมีอะไรบ้างคือค้นหา Speaker Strider 2 ค้นหาเสียงเพลงเป็นเสียงเพลงของเขาใช่ไหมอันสุดท้ายคือไม่มีคืออะไรเนี่ยอันนั้นเรากดเริ่มเลยแล้วกัน <laughs> เรากดเริ่มเลยแล้วก็เดินหาเลยใช่ไหมโอ้โหนั่นแสงอาทิตย์แล้วนะ อย่างแจ่มโอ้โหขอหมุนหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อยโอ้โหคือภาพกราฟิกมันสวยจริงทุกคน โอ้โหสวยจริงถ้าใครอยากเล่นนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอ้โหดูทุกคน ขอรูปปกรูปปกรูปปกเลย นี่รูปอุ๊ยนี่แสงทอ นี่รูปปก สวยสวยว้าวว้าวสวยสวยสวยงั้นเราว้าไปตรงไหนดีหับแล้วกันไหมหับโอ้เขามีปลดล็อกเสื้อผ้าด้วยเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวอยู่ๆก็มาชกเราเลยอะโหพี่ก็เก่งเกินพี่สปีกเกอร์พี่ก็เก่งเกินพี่สปีกเกอร์ไททันเกินไปบางทีพี่ก็เกินไปเอาจริงเราเริ่มหาดีกว่าโอ้โหไอพี่ไททันนี่คือหาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้วพี่ไททันหาเรื่องแล้วเดี๋ยวปั๊บ เอ๊ะปะจะเอ๊ะเดี๋ยวแล้วพี่จะเดินตามโอ้โหเดินตามมาต่อยเราอะ เกินไปป่ะพี่โอ้ยเกินไปป่ะต่อยบ้างได้ไหม เอ้า <laughs> เดี๋ยวคืออะไรอ่ะอ๋อ เขาโดนปรสิตเหรอโอ้โหคือภาพสวยมากทุกคนดูดิแจ่มเลยฮะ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 ไหนเราลองหาดิคือ map มันกว้างแล้วทุกคนเราต้องหาแบบหาเองอะสุ่มๆหาอะไรอย่างเงี้ยประตูตรงนี้เปิดได้ไหมเฮ้ยมันทะลุไม่ได้คือมันทะลุไม่ได้ทุกคนโอ้นั่นนาย cameraman เหมือนกันนี่ขอสอบถาม cameraman ก่อนดีกว่าว่าเราจะไปหาเจ้า Speaker Strider ได้ที่ไหนเดี๋ยวคือพี่จะวิ่งเข้าหาอย่างนี้ไม่ได้ป่ะพี่อ๋อคือเขาก็อยากบอกทางเราใช่ไหม พี่ครับพี่ครับคือว่าเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวคือจะมาถามทางเฉยๆโอ้โหแล้วตัวเราโคตรเดินช้าคือพี่ครับคือจะถามทางเฉยๆว่าจะไปหา Speaker Strider เนี่ยหาที่ไหนครับพี่ครับเอาเงินเขาคืนมาเอาเงินมาเดี๋ยวพี่คือ ไม่ได้ไปติดเงินเนี่ยพี่ทำผิดคนปะเนี่ยคือหน้าตาเหมือนผมเนี่ยเยอะมากเลยนะพี่นะเอาเงินคืนมาโอ้โห พี่ทำแบบนี้ทำไมเนี่ยต้องฟื้นกลับมาใหม่เลย คือพี่ทวงหนี้ผิดคนปะเนี่ยคือไม่เคยไปยืมใครโอ้โห คนเดียวกันปะเนี่ยไม่เดินเฉียดด้วยแล้วน่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยวมาทวงหนี้โอ้โหต้องดูท้ายทอยนะทุกคนว่ามีปรสิตหรือเปล่าถ้ามีปรสิตติดอยู่นี่คือมันพุ่งเข้ามาจัดการเราเลยนะทุกคนนี่เรื่องจริงน่ากลัวเวอร์อันนี้พี่มีปรสิตมะเนี่ยพี่เขาคงไม่ทำร้ายเราใช่ไหมสวัสดีครับคือพี่ครับคือผมอยากจะถามว่า Speaker Strider เนี่ยอยู่ตรงไหนครับเอาพี่ตอบหน่อยตอบหน่อยฮัลโหลพี่ฮัลโหลคือ Speaker Strider <laughs> พี่ทะลุ พี่เดินทะลุเลยคือพี่ไม่สนใจพี่เดินทะลุเลยโอ้ยโอเคไม่เป็นไรเราตามหาเองก็ได้เรามั่นใจแหละว่าต้องอยู่ตรงนั้นแน่เลยเพราะว่ามันเกิดการขัดขวางกันเกิดขึ้นหรือมันจะอยู่ตรงนั้นนี่อะไรเนี่ย สะพานถนนไอ้ตกเอ้ยทุกคนหลุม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 วงวงกลมกลมเข้าไปได้ปะเข้าไปได้ปะเฮ้ยเข้าไปได้ทุกคนในนี้เข้าไปได้เข้าไปได้ไปไหนอะอ๋อ ทางตัน <laughs> อ๋อทางนี้เหรอบังคับเหรอเป็นไฟบังคับว่าต้องทางนี้ยังไงเราจะเจออะไรไหมหรือเราจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่า เอานี่ไงนี่ไงทุกคนเราเจอแล้ว Speaker Strider จริงๆติดปากเรียก Speaker Spider มากกว่านะเอ้ยนี่ไงเราเจอแล้วเขาให้กด E อ๋อให้ talk ให้ talk ให้คุยกันลำโพง Speaker Spider นะเขาพูดว่าไม่สามารถสู้ต่อได้อีกแล้ว เมื่อฉัน ขาดเสียงเพลง เศร้าโอ้โหพี่แกขาดเสียงเพลงพี่แกเลยทำอะไรไม่ได้อีกแล้วอ่ะโอ้ยก็สมกับเป็น speaker เนาะขาดเสียงเพลงมันเหมือนขาดใจจัดไปพี่เดี๋ยวจะหาเพลงให้ว่าแต่เพลงพี่เพลงอะไรอ่ะไปแล้วจะรู้ว่าเพลงอะไรได้เลยพี่ได้ เดี๋ยวจะหาให้นะพี่นะไปเราจะหาให้เขาเราต้องไปเลยไปหาให้เขาก่อนเราจะทำยังไงให้หาเจอแหละหาต่อไปทุกคนเฮ้ยทำไมอยู่ๆเงาพี่แกเหมือนกระโดดมาเลยวะไปทุกคนเอ๊ะตรงนั้นมันมีเว้าๆว่ะทุกคนอาจจะเป็นแบบเหมือนทางเข้าเหมือนตะกี้ป่ะลองเข้าดูลองเข้าดูภาพมันสวยมากเลยนะแต่เสียดายแค่แบบมันบักเยอะไปนิดนึงกว่าจะกระโดดกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยว่ะมันดูทำทางเหมือนไม่เหมือนอย่างอื่นนี่น่าจะใช่น่าจะใช่อ่าฮะม้วนๆเอ้ยนี่โอ๊ยอ๋อประตูเปิดได้เหรอแบบนี้เหรอแล้วทำไงอ๋อก็คือเอาตัวเองไปชนเลยเหมือนเรื่องนี้เลยแฮร์รี่พอตเตอร์ก็แต่3 3 4ที่มันต้องทะลุกับกำแพงเนี่ยแล้วพุ่งพุ่งพุ่งเนี่ยลองดูทุกคนนี่เห็นไหม เฮ้ยหรือว่าพี่แกจะเป็นแบบเด็กที่มาจากฮอกวอตส์เลยทะลุได้ทะลุได้โอเคโอเคมีอะไรบ้างโล่งโจ้งไม่เห็นมีอะไรมีกำแพงอ่ะนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะอ๋อได้ยินเสียงเพลงแล้ว เสียงเพลงมาแล้วเสียงเพลงมาแล้วนี่เองที่พี่เขาต้องการก็เลยทุกคนอันนี้คืออะไร quest เสร็จสมบูรณ์โอ้โหเราได้ตัวละครมาแล้วนะ Speaker Strider เพราะงั้นเดี๋ยวเราออกไปก่อนเราจะต้องแปลงร่างเป็นพี่แกก่อน มาแปลงร่างกันตรงกลางดีกว่าโอ้โหนี่เห็นไหมเขาจอยม่วนกันอยู่ตรงนี้เลยเพราะงั้นเราจะต้องเปิดเพลงไปด้วยนี่ไงไหนเปลี่ยนเลยนี่ เป็นไงล่ะแป้งโยคีไดรัสมีวงกลม <laughs> จอยสุดโอ้ ความสามารถของมันคือวิ่งเร็วใช่ไหมเนี่ยเออจริงด้วยทุกคนเออว่ะเออเขาวิ่งเร็วกว่าตัวที่เราแบบเปลี่ยนเป็นแคมเมราอีกนะ ไหนลองใช้พลังหน่อยดิอ๋อนี่ไงเขาปล่อยคลื่นเสียงทุกคนเขาปล่อยคลื่นเสียงนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงกำลังโดนปรสิตเจาะเลยนี่ไงนี่ไงเราปล่อยดิปล่อยดิเผื่อจัดการแบบ ไอ้นี้ได้ปล่อยไปปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ไหมหลุดไหม มันจะหลุดไหม เฮ้ยมันหอบนะมันควรมันหอบนะเว้ยมันหอบนะ แสดงว่าพลังเราใช้ได้นะเนี่ยไหนลองดูดิเราจะทำกับใครได้ปะฝั่งนี้เขาต่อยกันนัวเลยอะไหนลองดูดิทำได้ไหมโอ้โหโอ้โหเราเปิดเพลงพี่เขาเต้นเลยอะนี่เห็นนะแป้งโยคีในรัศมี <laughs> ปิดดีปิดดีพี่เอาเต้นเลยพี่เอานะโอ้โหเพลงมันจอยเนาะพี่เนาะเพลงมันม่วนเนาะเปิดเพลงมาให้พี่แกเต้นสุดสุดโอ้โหเต้นกันสองคนเลยโอ้โหสุดแป้งโยคีเลยนะ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ไททันมาจอยด้วยปะนี่คนไทยนี่โยม เอาเป็นว่าคลิปโอ้โหฉากสวยฉากสวยฉากสวยแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ฮะหลงหงส์เองด้วยจ้าว้าว